วิธีตั้งบอร์ดสู้เคทลินกับอาคาลิถึงจะโดน nerf แล้วก็เหอะเพราะปัญหาคือการที่แผงหลังตัว damage หลักดันโดนสะกิดหลับไปก่อน แล้วเราก็ต้องสู้กับบอร์ดเขาต่อทั้งบอร์ดทำให้เหมือนไฟไหม้แต่ถังดับเพลิงเนี่ยดันม่องไปก่อนแล้วผมจะเอาคอมแอร์จักรนอนมาวางให้ดูนะครับท้าทายมาก แต่คอมนี้มีข้อดีคือเล่นเพื่อเอา top 4ครับโดยมีตัวหลักแค่ 7 ตัวฉะนั้นอีกตัวผมจะใส่อะไรก็ได้ เริ่มจากวิธีสู้อาคาลิแบบ basic สุดๆคือถ้า skill ของเขาจะเล็งตัวที่ไกลที่สุดในระยะ 4 ช่อง เราก็ขยับเข้ามาครับแบบนี้แล้วมีตัวที่ระยะพอดีพอดีมาอยู่อีกฝั่งแบบนี้อาคาลิก็จะไปผิดทางแล้วครับแต่วิธีนี้จะทำได้กับฝั่งซ้ายนะครับเพราะบอร์ดมันเข้าขอบสวยๆถ้าฝั่งขวาต้องวางยืนๆแบบนี้ไปอีกวิธีดีกว่า โดยวิธีที่ 2 จะเล่นกับตำแหน่งวางตัวของอาคาลิครับคือถ้าเขาจะล้วงตัวมุมขวาของเราเขาจะวางมาตรงนี้ใช่ไหมครับเราจะปล่อย 2 ช่องหน้าอาคาลิเป็นว่างไว้ พอเริ่มสู้อาคาลิก็ต้องเดินก้าวหนึ่งเรดาร์ก็จะเบี้ยวครับด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับแต่จะเว้น 2 ช่องนี้แทนให้อาคาลิเรดาร์เบี้ยวเลี้ยวมากดติดตามผม แต่พอมีรูแบบนี้หน้าเคทลินก็ลอยมาครับมาต่อที่บอร์ดเคทลินดีกว่า วิธีการนั้นเริ่มจากปราการป้องกันด่านที่ 1 ช่องนี้ครับถ้าด้านขวาก็ช่องนี้เอาตัวตีไกลที่มันจะไม่เดินเนี่ยมาวางขวางไว้ ต่อให้ซูมมายังไงก็จะติดก่อนครับต่อมากับปราการด่านที่ 2 คือตรงนี้ครับเป็นตัวที่มันไม่เดินเหมือนเดิม อีกตัวนึงวางกลางโจ่งแจ้งแบบนี้เลย ถ้าเอาแบบเจ๋งๆเลยเนี่ยก็คือต้นไม้ไซล่าแล้วเอาไซล่ามารับอีกชั้นหนึ่งครับ